ครับ สวัสดีครับกับผมนายณรงค์ศักดิ์ธนกิจพรภัยผู้ใหญ่บ้านยะโม่คีหมู่ที่ห้าตำบลอุ้มผางอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก ด้านเศรษฐกิจนะครับ หมู่บ้านเรามีประการประกอบอาชีพทุกครัวเรือน ส่วนใหญ่มีการประกอบอาชีพ เกษตรกรรมทำไร่ทำสวน ทอผ้า การใช้ชีวิตอย่างพอเพียงพอมีพอกิน มีรายได้ประกอบจากมีรายได้จากการประกอบอาชีพทุกครัวเรือน มีกิจกรรมทุกอาชีพ เช่น เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย ทอผ้า ด้านสังคม หมู่บ้านของเราผ่านเกณฑ์จปฐทุกครัวเรือน ด้านวัฒนธรรมที่ดีงาม ถือปฏิบัติ มาช้านานหนึ่งมัดมือ ทำบุญเจดีย์ทราย สงกรานต์ การบริหารจัดการชุมชน บ้านของเรามีการจัดทำแผนหมู่บ้าน และปฏิบัติจริง เช่น การปลูกป่า การจัดการขยะ การแถวแนวกันไฟ ทำฝาย การจัดการประเพณีต่างๆ มีศูนย์เรียนรู้หมู่บ้านที่เป็นที่เรียนรู้ของคนในพื้นที่ มีการดำเนินกิจกรรม รักษาธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณครับ